รถผู้ป่วยขับชะลอแล้วรถขับปาดหน้ายังขับไง เดี๋ยวมึงลงมาลงมา ขับชะลอขวางหน้ากลางถนนอยู่ มึงดูกล้องหน้ารถกูไหม ก็ไปโรงพักเลยมา มาเลย
นี่ก็จะเห็นนะคะจากคลิปค่ะว่ามีชายคนหนึ่งขับรถกระบะจอดขวางหน้ารถพยาบาลนะคะแล้วชายคนนี้ก็เดินลงมาจากรถมาที่ข้างๆรถพยาบาลเพื่อต่อว่าคนขับรถพยาบาลด้วยถ้อยคำที่หยาบคายค่ะเราต้องเซ็นเซอร์หลายตูดเลยนะคะแล้วทั้งสองฝ่ายต่างก็ไม่พอใจเกิดการโต้เถียงกันนะคะคลิปนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยด้วยซึ่งทางฝ่ายของเจ้าหน้าที่ในรถพยาบาลเองก็บอกว่าพยายามเปิดไฟขอเส้นทางแล้วก็ส่งสัญญาณแล้วแต่ทำไมรถกระบะถึงไม่ยอมหลบและบนรถพยาบาลมีกล้องหน้ารถสามารถเปิดดูได้คู่กรณีก็ต่อว่ากลับมาค่ะบอกทำไมรถพยาบาลขับเร็วขนาดนี้จะรีบไปไหนแหมถามแบบนี้นะคะทั้งที่ในรถยังมีคนเจ็บอยู่ด้วยแล้วก็บอกว่าขับรถปาดมารถ ของเราก็มีกล้องหน้ารถเหมือนกันเถียงกันแบบนี้ค่ะซึ่งโพสต์นี้นะคะระบุข้อความพร้อมกับคลิปนี้ข้อความที่ระบุเนี่ยบอกว่าเราแค่ขอทางเพื่อที่จะไปส่งคนไข้และคนไข้ก็ป่วยหนักด้วยยังอยู่บนรถแต่รถกระบะคันนี้กลับขับเลนขวาแบบไม่สนใจแม้ว่ารถพยาบาลจะเปิดไฟขอสัญญาณเพื่อที่จะขอทางแต่ก็ยังไม่หลบให้แถมยังจอดขวางเพื่อลงมาหาเรื่องอีกด้วยเวลามีค่ามากเพราะว่าต้องดูแลคนไข้ให้ปลอดภัย #หลีกทางให้รถพยาบาล #อยากให้คนไทยมีน้ำใจให้กัน #อยากให้เห็นถึงความสำคัญของชีวิตบ้างนะคะซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนๆในโลกโซเชียลและคิดว่าคงจะไม่หยุดแค่นี้ล่าสุดนี้ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์พนมทวนคุณภัทราวุฒิโชคประกอบกิจก็บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยได้ให้เจ้าหน้าที่ของทางพยาบาลเนี่ยนะคะก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานค่ะหลังจากนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการติดตามและรวบรวมหลักฐานโดยมองว่าก็คงจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลบอกแบบนั้นแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเรื่องของกรณีพิพาทมีเพียงหน้าที่ก็คือต้องส่งคนไข้ไปรักษาตามหลักมนุษยธรรมนะคะและอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยเร่งตรวจสอบกันหน่อยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรโดยส่วนใหญ่แต่ละคนก็ คือถ้าเกิดอยู่บนท้องถนนเนี่ยถึงแม้ว่าจะรีบไปไหนหรือหัวร้อนเพียงใดเราก็ควรจะหลบให้กับรถพยาบาลนะคะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อที่จะติดตามวิดีโอที่น่าสนใจ เรามีให้ได้รับชมอีกเพียบเลยนะคะ แล้วถ้าไม่อยากพลาดรายการสดๆ สามารถติดตามได้ที่ TNN Live หรือว่าคุณผู้ชมสามารถที่จะกดลิงก์ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลย เพื่อติดตามพวกเรากันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ